ความน่ากลัวของขนมวีแกนเนี่ยนะเขาไม่ใช้เนยแล้วเขาใช้อะไร ถ้าเขาใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือมาการีนเนี่ยคือมันน่ากลัวมากเลยนะมาการีนเนี่ยทำมาจากน้ำมันพืช แล้วยังผ่านกระบวนการมาแล้วนะน้ำมันพืชเนี่ยเมื่อโดนความร้อนกลายเป็นไขมันทรานส์เขาไม่ได้ทนความร้อนค่ะ ทานแล้วน่ากลัวกว่านะคะ ไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอน คือทานเนยดีกว่าค่ะ แต่ว่าคนที่แพ้นมวัวค่ะ ถ้าเกิดทานเนยก็อาจจะมีอาการได้นะคะ อย่างเช่นบุตรก็จะเป็นสิวแล้วก็จะมีเสมหะ คนที่แพ้นมวัวค่ะ ก็สามารถทานเป็นกี่ได้ค่ะ เนยใสค่ะที่เอาส่วนของแลคโตสออกไปแล้ว ฉะนั้นจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะสำหรับคนที่แพ้นมวัวก็จะสามารถทานกี่ได้ค่ะ และมีจุดทนความร้อนที่สูงกว่าโดนความร้อนได้ปลอดภัย แต่มันนะคะมันไขมันเยอะไปก็ไม่ดีนะคะ ฉะนั้นทานแต่น้อยค่ะ ส่วนคนที่เป็นวีแกนค่ะ ทางเลือกที่โดนความร้อนได้ก็คือน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมัสตาร์ดค่ะ ส่วนพวกน้ำมันมะ